ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม คนล่าฝัน วันนี้พาเพื่อนมาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ พามาดูช่างหัวไฟเทคทีมนะครับเกี่ยวข้าวนาปรัง มากับเจ้าคูโบต้า DC เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ อ๋อ ไม่แน่ใจนะครับว่ารถนี้ปีปีไหนนะแต่ว่า งวดนี้น่าจะ ใกล้แล้วนะครับหรือว่าหมดแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ไม่ไม่หมดก็เกือบหมดนะครับคันนี้ จวดนะ มาเกี่ยวข้าวเสียเท่าแก่นะครับตอนนี้เท่าแก่เท่าแก่ต้นกล้า สามสิบไร่นะครับตรงนี้นี่ โอ้ช่างคนนี้เรา อืม ดินแห้งนะครับเวลาเลี้ยวก็จะยากๆหน่อยนะครับจะตึงๆหน่อยเวลาเลี้ยวนะครับ โอ้จวดนะช่างนี่ เนี่ยนะครับเวลาเลี้ยวก็จะเลี้ยวไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะครับเลี้ยวมากก็กลัวแท็กขาดนะครับ น่าจะใกล้เต็มอุ้มแล้ว ตัวนี้เป็นข้าวเอ่อชัยนาทนะครับ พันธุ์ชัยนาท ต้นก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณ เกือบถึงประมาณเท่าสะโพกนะครับ ประมาณนี้แหละ โอ้ยนี่นะครับเนี่ย
อายเขา
โอ้ขอบขอบคุณครับ
เอ็มเหรอ ครับผม
โอ้มาถ่ายคลิปได้ได้สปอนเซอร์ได้น้ำด้วยนะครับ เท่าแก่นะครับโสดนะครับ
ครับ
ครับ อ่าช่างไฟเทคทีม เท่มากเลยอ่ะเพื่อนดูดู โอ้ยมืดนะ ใส่แว่นด้วย อืม หนึ่งกลุ่มแป๊บเดียว ถึงหนึ่งชั่วโมงไหมครับไม่ถึงนะ ถึงไหมหนึ่งชั่วโมงไม่ถึงเนาะ อุ้มหนึ่ง อ้าว ไม่แน่ใจว่า น่าจะประมาณสองอุ้มนะครับ สองอุ้ม
รุย เจ้าคนนี้ได้ลายอยู่
กะว่าวันนี้ได้กี่อุ้มครับวันนี้นี่ประมาณ ถ้านับถ้านับอุ้มนี่
ได้สามอุ้มแล้ว
ได้สามอุ้มแล้วโอ้โห
มาดูกันว่าจะเสร็จกี่วันนะพีเอ็ม สามสิบไร่สามวัน
โอ้ย ไม่ผมได้ข่าวว่าคันนี้นี่สามสิบไร่นี่คือวันเดียวเสร็จนะ
ประมาณสามวัน ประมาณสามวัน
สามวันนี่รวมอัดฟางด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
รวมรวมอัดฟางด้วยสามวัน
เก้าบาทเท่าไหร่บ่ครับเก้าบาท เก้าบาทยี่สิบ
โอ้สวย กะได้ได้เท่าไหร่นะครับ
ประมาณเก้าบาทยี่สิบครับ
เก้าบาทยี่สิบถ้าส่วนมากเขาเขาลงเม็ดเขาลงข้าวพันธุ์อะไรเนาะแถวนี้
ข้าวพันธุ์ชัยนาทครับ
ชัยนาทอย่างเดียวเลย
ครับ ถ้าทำบางคนทำไปทานก็ประมาณเขาเรียกอะไรนะ เจ็ดเก้าแล้วก็
อ๋อ
ราชินีครับ
อ๋อถ้าเอาถ้าเอาไปไว้ไว้ทานไว้กิน
ส่วนน้อยครับ
แต่ถ้าขายก็จะเป็นชัยนาท
ขายก็ไม่ได้ชัยนาทโดยตรงครับ
โอ้สวยนะครับ
เพียไปไหนมาไม่เคยเห็น
สูบปลาครับ
สูบน้ำ
สูบน้ำสูบน้ำ สูบอย่างเดียวเลย <laughs> ใส่ได้สองอุ้มไหมครับในคันนี้นี่
ได้ได้ได้
ได้สองอุ้ม
เกือบเกือบได้
เกือบได้ อ๋อแสดงว่าเจ้าของต้องทำใหม่แล้วต้องทำอ้วนๆหน่อย
ประมาณ
ทำคอกอ้วนๆออกสักนิดนึง
ประมาณนี้แล้วก็ไปตัดทิ้งได้นี่
อ๋อตัดทิ้งอีก
ไอ้ สูงกว่าเพื่อนก็เลยไปตัดทิ้ง
<laughs>
มันขับไม่สบายนะครับมันหนัก
อ๋อ ครับ โอ้ข้าวสวยนะครับ ลงโรงงานกี่โมงครับ
กี่โมงวะแปดโมงกว่าว่าครับแปดโมงเก้าโมงนี่แหละครับ
แปดโมง เอากี่ทุ่มสี่สี่ทุ่มถึงไหมหรือไม่ถึง
เหนื่อยก็กลับบ้านแล้วครับ
<laughs> เหนื่อยกลับบ้าน
<laughs>
<laughs>
แต่มันมัน มันเหนื่อยช้าเนาะ
มันเหนื่อยช้า เออ มาทีไรเห็นแต่บอกว่าไม่ไม่เอาเยอะหรอกเอาแต่ของตัวเองทุกปีครับแต่เต็มที่ทุกปี <laughs> เต็มที่ทุกปีนะครับ
ปีนี้เอาแค่ร้อยไร่พอ
ผมไม่เชื่อ
เดี๋ยวไปอัดฟางแล้ว
<laughs>
<laughs>
ร้อยไร่
เพราะว่าควายไม่มีฟางนะครับเดี๋ยวจะเอาไปอัดฟางแล้ว
อ๋อ
หมดหมดเกลี้ยงเลยอัดไว้ประมาณ พันห้าร้อยก้อนไม่เหลือ
โอ้โหเกือบเกือบเกือบ
ไม่เหลือสักก้อนเลยตอนนี้
พันห้าร้อยก้อนไม่เหลือสักก้อน
ประมาณพันห้าร้อยถึงสองพันนี่แหละเกลี้ยงเลย
ถ้าสมมติว่าไม่มีรถอัดเองถ้าสมมติจ้างเขาอัดหรือว่า
โอ้ยถ้าจ้างเขาขายควายทิ้งแล้วครับ
<laughs> อ่าโอเคนะผมหมด โอ้เกือบ โอ้ แตนนะครับได้แตนมาด้วย นี่ครับหนึ่งอุ้ม เกือบได้สองอุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหลังเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปขายนะครับ ไป อืม ไปนะครับผมสวัสดีครับ